เรื่องนี้คือสนุกมากทุกคน สิวมีความยุบไวทุกคน นอกจากสิวยุบไวเนี่ยรอยแดงก็จางลงทรองดีมาก แล้วตัวนี้นะคะก็คือทาทับเมคอัพได้ด้วย
เอ๊ะ เอ๊ะ
ChubbyDiary
ฮัลโหลทุกคนผมเองนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงซีรีส์สุดฟินที่เราดูอยู่ตอนนี้ เชื่อว่าหลายๆ คนก็ต้องดูเหมือนเราอยู่แน่นอน ดูอยู่หลายเรื่องมากคือดูยังไงให้ทันก่อน ตาคือโบสิวขึ้นไม่ไหวแล้วแม่ แต่ก่อนจะไปคุยเรื่องซีรีส์มาดูตัวนี้กันก่อนนะคะ เป็นสิ่งที่ช่วยเรื่องสิว เราใช้แล้วสิวยุบจริง ยุบไวมาก จะดูซีรีส์กี่เรื่องก็ยังไหวก็คือน้องคนนี้เลยนะคะ เป็นเจลแต้มสิวที่เราไปเจอใน CJ มานะคะ ซึ่งเห็นว่าตัวนี้เนี่ยเขารีวิวกันในเฟซรีวิวกันในทวิตบอกว่าสิวยุบภายใน 24 ชั่วโมงเลยทุกคน เป็นเจลแต้มสิวแบบซอง ราคาดีไม่แพงแล้วก็หาซื้อง่ายมาก อัมเฮิร์บ แอคเน่ เคลียร์ เจล ขนาด 6 กรัม ราคา 49 บาท เราได้มาจาก CJ Express นะคะ แต่ตอนที่เราไปเดินที่โลตัสแล้วก็ Lawson ก็เห็นมีน้องขายอยู่เหมือนกัน ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะมีสารสกัดบำรุง ช่วยดูแลเรื่องสิวที่หลาย ๆ คนคุ้นเคยกันนะคะ เรียกว่า Tree Herb Balance Action Technology Dragon Blood Extract สารสกัดจากเปลือกมังคุด Tea Tree Oil แล้วก็มีซาลิไซลิกอีกถึง 2%แต่ละตัวเหล่านี้นะคะก็จะช่วยลดการอักเสบ ลดแบคทีเรีย ลดการอุดตันของรูขุมขน สมานแผล ลดอาการแพ้ ลดอาการระคายเคือง แล้วตัวนี้นะคะ คนที่ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ด้วย ไม่มีน้ำหอมนะคะ ไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์ แล้วก็ไม่มีซิลิโคนด้วยนะคะ ใช้แล้วไม่แสบผิวนะ เขาก็จะเป็นเจลสีเข้มๆหน่อย สีเหมือนน้ำผึ้งแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนมีความเกลี่ยง่าย ซึมเข้าสู่ผิวแล้วก็ไม่ได้ทิ้งความหนึบไว้นะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ เป็นกลิ่นของส่วนผสมของเขาเลย ออกแนวกลิ่น tea tree oil เย็นๆนะทุกคน
กลิ่นธรรมชาติอ่อนๆรู้สึกผ่อนคลาย เนื้อเกลี่ยง่ายแล้วก็
ซึมได้เร็วนะ นี่เห็นไหม ตอนนี้คือเนื้อน้องซึมไปแล้วนะคะ จะไม่ทิ้งความมันไว้แบบนี้เลย แล้วตัวนี้นะคะก็คือทาทับเมคอัพได้ด้วย ใช้แต้มระหว่างวันได้นะคะ แต่ส่วนตัวบุ๋มนะคะ ก็จะทาตัวนี้เฉพาะช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นหลังทำความสะอาดผิว แต้มตามจุดที่เป็นสิวนะคะ หรือว่าจุดที่แบบมีรอยดำรอยแดงจากสิว แต้มแล้วทาไปแล้วไม่ต้องล้างออกนะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้ได้กับสิวทุกประเภทเลย ใช้แล้วก็ไม่แสบไม่ระคายเคืองด้วยนะคะ หลังจากที่บุ๋มได้ลองใช้ตัวนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยก็รู้สึกได้ว่าสิวมีความยุบไวทุกคน คือเป็นสิวมา 3 รอบก็ใช้ตัวนี้ไป 3 รอบนะคะ นอกจากสิวยุบไวเนี่ยรอยแดงก็จางลง ความอักเสบของผิวบริเวณรอบๆสิวก็มีความลดลงด้วยนะคะ พอสิวเลิกอักเสบแล้วก็จะแบบเห็นหัวชัดขึ้นมาเนาะแล้วก็แบบสะกิดสะกิดออกนิดนึง แค่นี้หัวสิวก็หลุดแล้วนะคะทุกคน คือดีมาก แล้วนอกจากนั้นนะคะ พวกรอยดำจากสิวบนหน้า ก็สามารถใช้ตัวนี้ทาได้เหมือนกันนะคะ รอยดำเนี่ยอาจจะจางช้าหน่อยแต่รอยแดงเนี่ยลดลงค่อนข้างเร็วเลย แล้วอย่างเมคอัพวันนี้นะคะ ทุกคนบุ๋มก็ใช้แค่แบบรองพื้นที่เป็นเนื้อน้ำแล้วไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์เลย ก็ไม่ค่อยเห็นรอยสิวเท่าไหร่นะ จะเห็นแบบ นิดๆหน่อยๆเท่านี้เองนะคะ เพราะว่ารอยจางลงค่อนข้างเยอะแล้ว โดยที่ผมใช้ตัวนี้ในการทานั่นเองนะคะ เป็นเจลแต้มสิวอีกตัวหนึ่งที่เราใช้แล้วรู้สึกว่าถูกและดีคุ้มค่าในการซื้อมากเลยทุกคน ถึงเบ้าหน้าเราจะไม่ได้เหมือนนางเอกซีรีส์เกาหลี แต่ผิวดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะคะ มาค่ะทุกคนมาดูกันว่าตอนนี้เราดูซีรีส์เกาหลีเรื่องอะไรอยู่บ้าง เรื่องแรกก็คงหนีไม่พ้นท่านประธานคังแทมูนะคะพ่อนกดึกดำบรรพ์ของเรานั่นเองนะคะ เรื่องนี้คือตลกเบาสมองไม่ไหว เป็นเรื่องที่แบบว่านางเอกของเราเนี่ยไปนัดบอร์ดแทนเพื่อน แล้วไปเจอกับท่านประธานบริษัทที่ตัวเองทำงานอยู่ เซจองคือแบบโบ๊ะบะได้ใจเรามากเลยนะแล้วตลกในความมั่นหน้ามั่นโหนกของพระเอกด้วยนะคะ และสิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือคู่รองทุกคนคือแบบเคมีดีมากพระรองดีมาก คือจนถึงตอนนี้คือไม่มีกลิ่นดราม่าเลย เป็นละครที่แบบเบาสมองจริง ๆ เหมาะกับเราจริง ๆนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าทาอ๋อ ผ้าม่านไม่เป็นใจให้ฉัน วันนี้เราแต่งหน้ามาแล้วเราจะมาลองทาทับเมคอัพกันว่าทาทับเมคอัพแล้วจะรอดหรือเปล่า เดี๋ยวทาให้ดูนะคะ สิวมันก็แบบมาเรื่อยๆแหละทุกคน เพราะว่าแบบใส่หน้ากากอะเนาะ มันอุดตันโดยเฉพาะจุดนี้นะคะ จุดที่แบบว่าเหมือนเป็นเส้นขอบ หน้าต่าง ขอบหน้ากากนะคะ แล้วมันก็จะแบบขอบแมสอะ มันก็จะเสียดสีแล้วก็ทำให้สิวขึ้นง่ายอุดตันง่ายอะไรเงี้ย โบกไปสองตลบเลยจ้า โอเคอยู่นะ นี่เราทาทับเมคอัพไปแล้วแบบ รู้สึกสดชื่นมาก มันแบบเย็นๆนะคะ ให้ feeling แบบเย็นๆเฮ้ยทาทับได้นะ ทาทับเมคอัพได้ไม่เป็นคราบนะคะ ไม่ได้ทิ้งแบบว่าความเหลืองของตัวเจลไว้ด้วยนะ ตอนแรกเราแบบคิดอยู่ว่าเฮ้ยทาทับเมคอัพแล้วหน้ามันจะไม่เหลืองเป็นจุดเป็นวงเหรอวะแกอะไรเงี้ยแต่ทาไปแล้วก็แบบทาได้นะเมื่อกี้ทาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ก็คือซึมเข้าสู่ผิวไปแล้ว ไม่ได้แบบทิ้งความฉ่ำไว้นะคะ ทาแล้วเหมือนแลดูเหมือนไม่ได้ทา โอเคอยู่นะ ก็คือทาทับเมคอัพได้จริงนะคะทุกคนรสมาก เรื่องต่อไปนะคะ ก็เป็นเรื่องที่แบบเราชอบชื่อไทยของเรื่องนี้มาก พยากรณ์วันนี้มีรักบางแห่ง ก็เป็นเรื่องที่แบบว่านางเอกของเราโดนนอกใจ โดนล่มงานแต่งใด ๆนะคะ แล้วพระเอกก็เป็นแฟนเก่าของคนที่มาล่มงานแต่งด้วยทุกคนแล้วต้องมาเจอกันในที่ทำงานอีกคือปวดหัวไม่ไหว แล้วนอกจากนั้นนะคะ เรื่องนี้ก็ยังแบบพูดถึงความสัมพันธ์ของครอบครัวหลาย ๆ รูปแบบ พูดถึงอาชีพนักพยากรณ์ที่เราไม่เคยรู้ด้วยนะคะ แต่พักหลังๆตอนหลังๆเห็นหลายคนบอกว่าตับเริ่มจะพัง เริ่มจะดราม่าหนักหน่วง เริ่มจะแบบไม่ค่อยมีฉากกุ๊กกิ๊กใดๆนะคะ เขาบอกว่าดราม่าฉันก็แบบช่วงนี้ก็ปวดหัวไมเกรนบ่อย ก็เดี๋ยวค่อยกลับมาดูแล้วกันเนาะ แล้วตอนนี้นะคะเขาผ่านไปสักพักแล้วหลังจากที่เราทาเจลไปเมื่อกี้นะ จะลูบให้ดูนะคะ คือแบบ ไม่ทิ้งความหนึบ ของเจลใด ๆ เลยนะคะ สิวอักเสบระหว่างวันรู้สึกคันยุบยิบอะไรเงี้ยก็เอาตัวนี้แต้มระหว่างวันได้เลยนะคะ บางคนอาจจะมีความสงสัยนะคะ ว่าเอ้ยจะทาทับเมคอัพไปทำไม มันจะซึมเข้าสู่ผิวได้ยังไง มันจะแบบไม่ติดด่านเมคอัพเหรอแก กว่าจะซึมเข้าสู่ผิวมันก็ไม่เหลือประโยชน์อะไรใด ๆ แล้วหรือเปล่า คือตัวนี้เนี่ยตัวเจลของเขานะคะจะทำการเคลือบหัวสิวของเราไว้ คือซึมลงไปแบบว่าไม่ได้ทิ้งความหนึบ แต่ตัวเขาเนี่ยจะเคลือบหัวสิวไว้ ให้สิวของเราเนี่ยไม่อักเสบไม่มีฝุ่นนู่นนี่นั่น สิ่งที่ก่อให้เกิดสิว เข้าไปรบกวนหัวสิวของเรานั่นเองทุกคน เหมือนเป็นแบบปราการป้องกันหัวสิวของเราไว้ประมาณนั้นเลยนะคะ ก็คือทาเช้าเย็นนะคะ ให้สิวของเราเนี่ยได้รับการบำรุงจากตัวนี้อย่างเต็มที่แล้วก็แต้มระหว่างวันเพื่อแบบป้องกันไม่ให้แบบมีอะไรไปรบกวนหัวสิวนั่นเองนะคะ ความอักเสบของสิวของเราก็จะลดลงเพราะว่าไม่มีสิ่งรบกวนนั่นเองทุกคน กลับมาดูในส่วนของซีรีส์นะคะ39ทุกคนสามเพื่อนรักวัย 39 ซึ่งแบบเรื่องนี้เราดูไม่จบตอน 3 นะคะ เพราะรู้สึกว่าตับพังปวดตับไม่ไหว มีความปวดหัวใดๆ ก็เลยเทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ส่วนเรื่องต่อไปเป็นเรื่องที่แบบเราอยากให้ mass มากเลยนะคะ ก็คือ Crazy Love ของน้องต้านั่นเองทุกคน เป็นเรื่องของติวเตอร์เกาหลีที่แบบว่าถูกทำร้ายจนความจำเสื่อมนะคะ แกล้งความจำเสื่อมเพื่อตลบหลังทุกคนนางเอกของเราก็ไม่รู้ไง จากเลขาก็สวมรอยเป็นคู่หมั้นเลยจ้า โดนแกล้งแบบไม่รู้ตัวจ้า เรื่องนี้คือสนุกมากทุกคน แต่ว่ามันรู้สึกว่าอาจจะขาดฉากที่แบบว่าฟินจิกหมอนไปสักหน่อย คือแบบจะว่าไม่ค่อยก็ไม่ใช่ เรียกว่าไม่มีเลยจะดีกว่านะคะ คือต้องลุ้นตลอดว่าไอ้สิ่งที่นางเอกของเราเนี่ยโกหกไปเนี่ยมันจะโป๊ะเมื่อไหร่นะคะ แต่โดยรวมแล้วคือสนุกมาก ค่อนข้างเบาสมองเลยนะคะ ใครที่แบบว่าอยากดูอะไรที่แบบมันไม่ซีเรียสเกินไปก็แนะนำเรื่องนี้เลยนะคะ ส่วนเรื่อง 25 21 นะคะ เรายังไม่ได้ดู แต่ว่าผู้เราดูอยู่เราก็ต้องตามไปดูเราไหมทุกคน งั้นบุ๋มขอตัวไปดูซีรีส์เกาหลีก่อนนะคะ ส่วนใครที่แบบว่าสนใจในเจลแต้มสิวที่เราเอามาแนะนำในวันนี้ก็แวะไปซื้อกันได้ที่ CJ นะคะ หรือว่าจะเป็น Lotus Lawson ก็ได้ ส่วนช่องทางอื่นเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ จิ้มลิงก์กดซื้อได้เลยซองละ 49 บาทนะคะ หาซื้อได้ง่ายแล้วก็ไม่แพงด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย